โคตรเท่พี่น้อง <laughs> บรรยากาศ อ่าบุญแห่เทียนพรรษา อำเภอเสลภูมิกับบางระจันก็มา โคตรเท่ ผมถ่ายให้เบิ่งโดนบ่ได้พี่น้องเพราะว่าลิขสิทธิ์เขาเปิดเพลงบางระจันนะโอ้โคตรเท่เลย เดี๋ยวแวะไทยจะคลิปนึงครับก่อนเดินทางครับพี่น้องมาเบิ่งขบวนนั่งฟ้อนมันกำลังคุณ โหงานใหญ่นี่อันตอนนี้อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอ เสลภูมิครับพี่น้องครับ ฟ้อนประยุกต์ ของขายหลายโอ้เป็นงานใหญ่ตัวนี้ งานใหญ่งานใหญ่ครับ ฮึดฮึด ของก็ขายหลายพี่น้อง พอดีเลยถือโอกาสนี้ถ่ายบรรยากาศงานแห่เทียนพรรษาอำเภอเสลภูมิพี่น้องเมืองครับทางผ่านพอดี อันนี้เป็นต้นเทียนชัยครับ อันนี้ต้นเทียนชัย ครับ ธิดาเทียนครับ ต้นเทียนชัยครับตอนนี้ เข้ามามากะ ทีมงานผู้สาว ผู้สาวซ้ำ ผู้สาวซ้ำไง อาดของกินกะไรพี่น้อง แต่ฝนคือสิ สิตกกะเพราะปานนั้น ประสูติมีประสูติมี โอ้โคตรเท่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ประสูติมานี่ไหม อ๋อจำลองการการประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ขององค์ชายสิทธัตถะครับ ตรัสรู้ครับ ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานปรินิพพานนี่สิม่วนกว่าหมู่เลย โอ้ย เป็นสีสันของงานครับ รับอีดีด้วยนะ รับอีดีนะพระเจ้ารับอีดีนะ โอ้โห โอ้โคตรเท่โอ้ยพี่น้อง แต่ม่วนเนาะแม่เนาะ <laughs> พูดนะ โอ้ยแซ่บบ่แม่ <laughs> <laughs> ขบวนยังอีกยาวครับพี่น้องครับพูนอันนี้ขี่มาทั้งหน้าขบวนขบวนในพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับตอนแรกว่าสิขี่ไปเลยได้แต่ว่าอดใจบ่ได้อีหลีครับอีกกายพุ่นตอนนี้กำลังแสดงอยู่นะครับน่าจะเป็นจุดเป็นจุดคือกันพุ่นนะตอนนี้กำลังทำการแสดงอยู่นะครับเดี๋ยวก็เริ่มปล่อยมาเรื่อยๆนะครับงานนี้จักมือเนาะผมบ่แน่ใจคือกันครับแต่ว่า งานใหญ่ระดับอำเภอครับผู้ใดมาตอนนี้กับท่านครับพี่น้องงานแห่เทียนพรรษาครับของอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับรถติดจักหน่อยครับพี่น้องอืมผู้สาวครับผู้สาวเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการฟ้อนนะอ้าวร้านค้าหลายครับพี่น้องคนก็หลายโอ้เดี๋ยวพี่น้องงานก็ต้องอันนี้นำแต่ว่ารถก็ต้องระบายนำนะครับรถก็หลายพี่น้องคนหลายอยู่ว่าแต่งานหน่อยๆพี่น้องบ่แม่นงานน้อยตัวนี้งานแห่เทียนเสลภูมิผมเคยแต่มาบ่ได้ตั้งใจมาดอกครับเป็นทางผ่านครับก็เลยก็เลยลงถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะนะครับพี่น้องก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งคลิปนำผมนะครับเออพุ่นน่ะครับนาคสะดุ้งหมดฟ้อนนาคสะดุ้งอยู่พุ่นวัดโพสีสว่างนะครับเฮ็ดเฮ็ดโอ้ไปตะมวนแต่คนหลายพี่น้องบ่หน่อยเนี่ยนี่ขนาดเป็นงานระดับอำเภอเลยนะคนยังหลายเลยแต่ถามว่าหลายส่ำอุบลบ่พี่น้องเทียบกันบ่ได้ครับมื้อคืนมันคนละอย่างกันเลยมื้อคืนแทบหายใจบ่ออกครับ
ข้าน้อยนอบน้อมบูชายอก่อนวัดพระธาตุ
ฟ้อนเอลาวสมเด็จครับพี่น้องครับตอนนี้บางหันเป็นการขับนาคสะดุ้งครับตอนนี้เปลี่ยนทำนองเป็นลาวสมเด็จครับ
พระผู้เป็นที่รัตนตรัย
โอ้งานเพิ่นงานใหญ่ครับพี่น้องครับ คนหลายเลย เดี๋ยวจบคลิปนี้สิได้เดินทางต่อครับพี่น้องครับ เข้าพรรษาเข้าพรรษาเอาบุญเข้าพรรษานำกันเด้อพี่น้องครับ สะอ่อนสะอ่อนนางฟ้อนสะอ่อนทีมงานของยาวเพิ่น มาตอนนี้กับท่านครับพี่น้องครับ งานแห่เทียนพรรษาอำเภอเสลภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ
ศาสนายอมาลาน้ำเครื่องบูชาไหว้ศาสดาพระชินนาทีถึงกาล
แก่ปีแก่โต
ไหว้ทันทีโลก
ประมาณนี้ครับพี่น้องโอเคเดี๋ยวเราสิเดินทางกันต่อแล้วพี่น้องโอ้ทีมงานกองยาวแบกกอง คุณอีเมียเพิ่นนั่งท่าเบิ่งการแสดงนะ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกันต่อ นะครับแต่เบิ่งว่าเฮาสิฮอดบ้านแพงจักโมง ฮอดบ้านแพงจักโมงเนาะมื้อนี้เนาะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย ทีมงานกองยาวเมือง นครเมืองไกล อาร์ตสีเสือที่คนคืองามแท้ ถือว่า โชคดีเด้ผมผ่านมาพอดีครับพี่น้องโอ้ โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลและเพื่อนวิเชียครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับเขาพรรษาแล้วครับพี่น้องเฮ็ดบุญนะครับทำท่านครับเขาวัดเขาว่า นะครับทำบุญนะครับหนุนนำชีวิตครับพี่น้องให้พ่อได้สิ่งดีๆให้พี่น้องพ่อแต่ ความสุขความเจริญครับพี่น้องครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับสุขีมันเสมอมันเครือเก่าครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขุสุขคนทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ